จากกรณีเกิดอุบัติเหตุกระเบื้องหรือว่ายิปซัมติดผนังของห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลสาขาขอนแก่นตกลงมาจากชั้น 5 ของอาคารใส่ลูกค้ามีผู้เสียชีวิต1รายคือนางบัวขาวใจเที่ยงอายุ 45 ปีและมีผู้ได้รับบาดเจ็บ2รายคือเด็กชายอภิวัฒน์ใจเที่ยงอายุ 9 ปีซึ่งเป็นบุตรของผู้ตายและนางสาวสมพรมลิวันอายุ 29 ปีทั้งหมดเป็นชาวจังหวัดนครราชสีมาโดยเหตุเกิดเมื่อวันที่ 10 ธันวาคมที่ผ่านมา ล่าสุดทางบริษัทเซ็นทรัลพัฒนาจำกัดมหาชนได้ออกหนังสือแสดงความเสียใจและแสดงความรับผิดชอบพร้อมจะดูแลผู้บาดเจ็บและเสียชีวิตเป็นอย่างดีทั้งนี้จะส่งช่างสำรวจแผ่นยิปซัมจุดเกิดเหตุรวมถึงตัวรอบอาคารทั้งหมดเพื่อตรวจสอบความแข็งแรงและแก้ไขเพื่อให้เกิดความมั่นใจแก่ลูกค้า โดยทางผู้จัดการอาวุโสแผนกประชาสัมพันธ์ของเซ็นทรัลชี้แจงว่าสาเหตุน่าจะเกิดจากลมกรรโชกแรงผิดปกติซึ่งเป็นเหตุสุดวิสัยอย่างไรก็ตามทางห้างยินดีรับผิดชอบความเสียหายทั้งผู้บาดเจ็บและผู้เสียชีวิตทุกประการ